ตำบักขาม
เอาแรกเลยละมันนี่ว่าตา ตา ตาแดง
น้ำมัน
เฮ้ย ตัวนี้มันมีไข่ ใส่ไปเลย อันนี้
บ่แล้วบ่ใส่
ตัวนี้ ตัวนี้ไข่
บ้า ลูกมัน มันลูกไหนบ่ ก็บ่ปล่อยมัน ได้บอกแล้วว่าบ่ต้องตำบักขาม ฮะ บ่ต้องถือ เอาตำนี่แหละ นี่ผัก ฝีมือเนาะ
ลองแบบไว้แข็งก่อน
ล้างไปหน่อยนะ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ตำบักขาม ตำบักขาม นี่ปูดอกน้อย
โอ้ดอก มาถามผม
ปูน้อยก็ยัง
แซ่บไหม
แล้วแซ่บบ่
อยากแซ่บมา บ่เว้าดอก
เดี๋ยวมื้อแลงตำใหม่
น้ำบ่เสียงเลย
โอ้ย ว่าเดี๋ยวปลามันอู นี่คู่ปลาค่อน้อยไหม